ไปดู
อืม
เรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่งงกันทั้งหมู่บ้าน
ครับอะไรครับ
อยากถามตำรวจอีกเหมือนกันค่ะ
อ้อ
ว่าคุณผู้ชมคิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ค่ะว่าทั้งหมู่บ้านจะโดนใบสั่งพร้อมกัน
อืม
200 ใบ
อ๋อหมู่บ้านเดียวเนี่ยครับ
ใช่
อุ๊ย
ก็นี่แหละค่ะ
เออๆ
สาเหตุคือกล้องตรวจจับความเร็วอันเนี้ยมันตรวจจับว่าพวกท่านทุกคนในหมู่บ้าน
เออ
ยูเทิร์นเกินความเร็วที่กำหนดค่ะ
อ๋อครับ
เขากำหนดไว้ให้ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เออ
แต่ยูเทิร์นกันเกินใช่ไหมทางนี้คือเชื่อมระหว่างสูงเนินกับปักธงชัยโคราชค่ะ
เกิน อื มครับ
ชาวบ้านมายืนงงในดงใบสั่งกันอยู่นะคะว่าเฮ้ยเรายูเทิร์นเกินจริงๆเหรอคือเอาอย่างแรกมันทำความเร็วไม่ได้ค่ะ
เออ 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 อืมครับ
เขตยูเทิร์นจะยูกันยังให้เข่าติดดิน ส่วนใหญ่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันด้วยนะคะ
อ๋อ
ถ้าเกิดจะยูเทิร์นกันเร็วและแรงขนาดนั้น มันเป็นไปได้ใช่เหรอสองค่ะ
อืมครับ
พี่ท่านหนึ่งไม่เปิดเผยตัวแล้วกันบอก ผมบอกโกงๆเลยรถผมอะขับทางตรงๆอะยังทำความเร็วไม่ได้ถึง
เออ
90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันเก่ามอเตอร์ไซค์ผมบิดไม่ขึ้นแล้ว มาดูดิอย่างโทรมเลยค่ะ
อืมครับ
ก็เลยคิดว่า หรือว่า กล้องมันจะมีปัญหาเนี่ยพี่เอารถกระบะมาให้ดูบอกเอ๊ะตำรวจท่านเหยียบเลย
เออ
เหยียบไปถึง 90 ให้ผมดูหน่อยรถผมมันไปไม่ได้จริงๆเฮ้หรือว่าใบสั่งจะปลอม
อืม อ๋อครับ
ช่วงนี้ก็มีพวก call center มาด้วยเยอะแยะ เลยถามตำรวจไปค่ะ
เออ
ผู้สื่อข่าวช่วยถามให้ ร้อยตำรวจตรีณัฐเศรษฐ์ค่ะท่านหัวหน้าหน่วยบริการทางหลวงอำเภอสูงเนิน
อืม
ว่าใบสั่งจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ปลอมหรือเปล่าเนี่ยสรุปตำรวจยืนยันนะคะว่าใบสั่งของจริง
เออ อื
เป็นค่าปรับของหน่วยงานตำรวจทางหลวงจริงค่ะ
มครับ เออ
ถ้าอย่างนั้นขอถามต่ออีกสักคำว่ากล้องเสียปะเนี่ย
เออครับนั่นสิ
คือ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่
โอ้โฮดูสิชาวบ้านดูสิ
200 คนในหมู่บ้าน โดนกันหมดเลย
เออ
แล้วรถที่บิดไม่ขึ้นเก่าแทบจะใสเข็นกันแล้ว
อืม ครับ
ยังโดนค่ะ อันนี้เลยมีคำถามที่ทิ้งไว้ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวให้คนมาดูว่ากล้องเสียหรือเปล่า
อ๋อครับ
แล้วก็จะแก้ไขกันต่อไป เดี๋ยวรายงานไปที่กองกำกับการ 6 ตำรวจทางหลวงอุบลราชธานีให้เขามาตรวจเลยค่ะ
อื ม
นี่เห็นไหมคนหนึ่งโดนหลายใบเลย
เออ อืมครับ
พี่ก็บอกดูสภาพรถผมจะเทโค้งกันยังไง
เออ <chuckles>
90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อา แก้ไขเสียครับชาวบ้านจะไม่ได้งงต่อนี่นะ
ค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง